มึงดูป๊อดไอ้เบ๊
ครับ
ปลาเบ๊
อ่ะตัวนี้ ครับไอ้ไพยวาเท่าไหร่เอาเบิ่งกันนะ ปลาผมย่านมัน2 โลกว่าแท้ๆละเอาเอ็นไว้ก็มาครับบาทนี้
อุ้มยังมาอีกเอามาชน
เอามีแต่บักใหญ่ๆครับมีแต่ปลานิ่นใหญ่เอามาอุ้มแข่งกันกันนะ
ชนกัน
บุ้ยของใหญ่ครับ
มา
อัมเบอัมเบ
เอาเขามาอีก
เอาเว้ยเอาสินออกเอาพาตะลง
เอา
พาตะลงออกใช่ไหมเว้ยเนาะ มันจะสู่เขาติเอา
ยัง มาจับเอา
เอา โอ้ ผัวกับเมียมันมาพร้อมกันฮันนี่ครับ นี่แหละครับป่านิ่นใหญ่ครับใหญ่อีหลีครับหันหน้ามันชนกัน เอา
เอา
อัน อัมพวันมาก่อนครับ จุ่มสู่ว่าสั้น
เอาจุ่มเดี๋ยว
เอาจุ่มเอาเกินบ่ว่ากันเนาะ เอารอน้ำหนักครับอัมพวัน
เลย
น้ำหนักที่ออก
1.95
1.9 ครับ 1.9 ครับ
จุ่มจุ่มจุ่ม
เห็นไหวเห็นแล้วจุ่ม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 มาสั่น
เบื้องหลังเบื้องหลังให้กันเนี่ย
เอา มันมีอันนั้นอยู่ด้วยครับมันมีปลา
นี่
จิกรอบบ่าย 1.5 อยู่เด้อ อีพอเอ้ยสิบอกให้
โอ้มันไก่เบิดแล้ว
แต่ว่าแข็งจังหน่อยครับปลาจิก 1.5 ครับ
เฮ้ย
เอา
ไป
เอ็นไว้เอาล้อน้ำหนักครับ
ไปหาปลามาไปหาปลามา
สั่งปลามาเร็วไป เอาน้ำหนักที่ออก
ว้า
2.1 จุ่มจุ่มจุ่ม โอ้ยนุกนานครับ
ปลาตัวเมีย ปลาตัวเมีย
เบิ่งมันอ้วนก็ตัวนั้นอยู่
ครับ เบียนเลยเห็นนายเบียนมานี่ผู้เดียวได้2 โลเลย
มาแล้ว
กลายเป็น 2.1 ครับ